ใบละ400 <laughs> ผูกก่อนผูกก่อน
ที่โทรมานึกว่าเบอร์ที่ร้าน
มีแต่เบอร์โรงงานใช่หน้าร้านไม่มีเบอร์ ถ้ามีเบอร์เราจะว้าวุ่น <laughs> ไม่มีเวลารับเราหนูอะ แก้วเดียวแก้วสุดท้ายเราใส่หมดเลย
เอากาแฟกับชาไทยอย่างละแก้วไม่ใช่
โอ้โอ ไปแล้วกาแฟกาแฟไทยหนูยังอยู่อ้าวหนูยังไม่ตักมาเลยพี่ไงแป๊บนึงนะพี่
ไม่ไร
คำคิวไม่เป็นไร เสร็จแล้วนี่ค่ะ อันนี้ 1 2 3 4ตัวนี้ ขอโทษนะพี่ขอโทษข้าวโพดหนูยังมีอยู่246 บาท